ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Aon Jung World อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับอ้นจังในรูปแบบ New Season นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ใน First Video เนาะ ในวิดีโอแรกของปีนะคะเพื่อนๆ คือว่าอ้นต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ยังติดตามรับชมอ้นอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็คือว่า เพราะว่าที่อ้นหายไปอ้นก็คือว่างานอ้นเยอะมากจริงๆค่ะพี่ๆ พอดีว่า หลังจากที่งานเยอะอ้นก็ได้ป่วยลง ทุกคนคิดว่าอ้นเป็นโควิดค่ะเพื่อนๆ เพราะอ้นไม่ได้ไปทำงานห้าวัน เพราะว่าอ้นไม่สบายเป็นไข้แล้วก็ปวดหลังปวดเนื้อปวดตัวเหมือนแบบเหมือนร่างกายจะหลุดออกมาเป็นเสียงเสียงซี่ๆอย่างนั้นแหละ เพราะว่าแบบว่ามันป่วยใช่ไหมคะร่างกายคนเรามันอ่อนแอ เพราะว่ามันไม่ได้พักผ่อนมันแบบว่าทำงานหนักมาหลายอาทิตย์ แล้วทีนี้ก็คือว่า มันรับไม่ได้ มันก็คือแบบว่า สุดสุดลงใช่ไหม มันก็เลยต้องการเวลาฟื้นตัวก็คือป่วย ในที่สุดผู้หญิงแกร่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือป่วยจนได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือป่วยแล้วอ้นก็ไม่มีเวลามาทำคลิป แล้วหลังจากนี้อ้นก็คงจะมีเวลามานั่งทำคลิปมานั่งคุยบ้าๆบอๆเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่า โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ เพราะว่าเมืองอ้นปิดอีกแล้ว และอ้นก็ไม่มีงานอีกแล้ว วันนี้มาแบบ มือเปล่า เพราะไม่ได้งานสักรอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็คือว่า เมืองที่อ้นอยู่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์แย่มากเป็นโซนสีแดงค่ะ ก็คือปิด ห้ามทุกคนออก ขนาดเมื่อวานวันอาทิตย์ ขนาดวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ อ้นไม่สามารถออกไปข้างหลังคอนโดอ่ะที่เป็นภูเขาอ่ะที่อยู่ด้านหลังคอนโดที่อ้นอยู่อ่ะ อ้นไม่สามารถเดินข้ามไปได้ค่ะ เพราะเขาบอกว่าไม่ใช่เขตที่เมืองที่คุณอยู่ เพราะมันเป็นคนละเขตแล้ว อันนี้ก็อึ้งเนาะ มันก็แค่เดินข้ามไป มันก็ใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าเขาอ่ะไม่ให้อ้นข้ามไป เพราะว่าตำรวจแบบว่าปิดกั้นไม่ให้ทุกคนแบบว่าอยู่ฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้น ก็คือเขาจะเริ่มเคร่งมาก เพราะว่าทางเมืองที่อ้นเนี่ยติดเยอะมาก ติดรายวัน แล้วก็ ติดแบบเป็นพันๆคนนะ แล้วก็ไม่มีไม่สามารถ รองรับไอ้โรงพยาบาลก็ไม่สามารถรองรับผู้คนได้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยก็ต้องตัดน้ำตั้งแต่ต้นลง <laughs> ไม่ใช่ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลงค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้มันระบาดไปเยอะกว่านี้ เพื่อว่าจะคุ้มคุ้มกันแบบว่าการแพร่กระจายของโรค แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่นี่ก็หัวดื้อไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ เพื่อนๆแบบว่า พูดอะไรก็ไม่ฟังไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่า ฝรั่งหัวดื้อที่เนี่ยก็ไม่เข้าใจประเทศอื่นเป็นไหมคะเพื่อนๆแต่สเปนเป็นนะคะ ก็คือว่าคนสเปนนี่แบบว่าหัวแข็งหัวดื้อ ไม่ฟังจะฟังแต่ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ไม่ดูผลกระทบ แต่ว่าการที่เมืองปิดอย่างนี้ทำให้เศรษฐกิจแย่ไหมก็คือแย่มากก็คือว่าทุกคนตกงาน ไม่มีเงินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้แบบว่าทุกคนกลับมาเป็นโจรมาปล้นมามางัดบ้านงัดห้องอย่างเงี้ยเจอเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆแบบว่าช่วงนี้ก็คือแบบ ต้องระวังตัวเองให้เยอะขึ้น เพราะว่าคนตกงานแล้วก็คือ กระชากกระเป๋าอะไรเงี้ยเจอเยอะอะไรเงี้ยเจอเยอะมากมาย ก็คืออยาก จะมาขอโทษเพื่อนๆพี่ๆจริงๆนะคะอ้นก็ ยอมรับผิด เพราะว่าไม่ได้มาดูคลิปวิดีโออะไรเลย เพราะว่าแบบไม่มีเวลาจริงๆค่ะ เพื่อนๆมันมันช่วงเวลาที่แบบว่า อะไรมารุมเราแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ต้องเคลียร์ปัญหาตัวเองอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อไปนี้อ้นก็คือจะว่างงานอาจจะมีการไลฟ์ทรงไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ช่วยเข้ามาให้กำลังใจอ้นจังด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าเข้ามาเจออ้นจังไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็คือ say hi say hello อะไรเงี้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้นจังด้วยนะคะ แล้วก็ อ้นก็ไม่มีอะไรมากมาย วันนี้ก็คือมานำเสนอเมนูลาบหมูนะคะเพื่อนๆ ลาบหมูแบบว่าสูตรบ้านๆสูตรคิดเองทำเอง <laughs> อยากใส่อะไรก็ใส่ แต่ว่า ที่นำเสนอที่แบบว่า ยั่วๆมากก็คือว่าอันนี้ค่ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่ได้เหมือนได้มาเหมือนได้มาฟรีอะเพราะว่ามันถูกมากช่วงนี้แบบสตรอเบอรี่แบบว่าถูกจริงๆค่ะเพื่อนๆ ก็คือว่าแค่แบบลังนี้ให้ทายเท่าไหร่แถมแถมแถม one two three four five เอ่อติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่ะเฉลยแล้วกันเนาะ <laughs> คือลังเนี้ยสามยูโรห้าสิบตกร้อยกว่าบาทเนาะตกร้อยห้าสิบกว่าบาทเนาะ ก็คือไม่ได้ไม่แพงนะเพื่อนๆแบบว่าซื้อกินแบบได้สบายเลยอะ แต่ว่าที่ ดีไปกว่านั้นก็คือว่าการกินมากินกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ <laughs> หิวแล้ว ก็คือว่าลาบหมูยั่วๆกับผักแบบว่าสดๆนะคะเพื่อนๆอืม แซ่บมากแซ่บเวอร์ แซ่บจริงๆ โอเคนะคะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่ออ้นจังนะคะ ต่อไปอ้นจังก็จะมา กวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนี่แหละ <laughs> แล้วก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากินข้าวด้วยกันทุกวันนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็คือนั่งกินนั่งคุยนั่งโม้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ใครแบบว่ามีไอเดียอะไรหรือว่าอยากให้อ้นทำอะไรพี่ๆเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนก็คือแบบเสนอมาได้เลยนะคะ จะเรียกจะเรียกน้องอ้นก็ได้นะคะ เพราะว่า อายุยังไม่เยอะให้ทายว่าอ้นจังอายุเท่าไหร่ <laughs> ปีนี้ก็แก่ไปอีกปีหนึ่งเนาะเพื่อนๆไม่อยากจะคิดถึงอายุเลยอ่ะ มันเศร้า ลูกโดด มาค่ะเพื่อนๆแซ่บมากแซ่บมากแซ่บเบอร์แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้ขาดเครื่องดื่มนะมีไวน์ แต่ว่า ช่วงนี้เผาๆรู้สึกว่ากินไวน์เยอะมาก
Tranquilidad que te da poder tener videoconsultas con los mejores especialistas siempre que lo necesites. Privada, la mejor sanidad privada para ti también.
ทุกคนสบายดีกันไหมคะ แล้วก็โควิดเป็นยังไงมั่งประเทศที่เพื่อนๆพี่ๆอยู่อ่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อย
Y no le des más vueltas. Fibra y móvil veinte gigas por solo treinta y cinco con noventa y cinco precio final. Y este mes un cincuenta por ciento de descuento en líneas adicionales.
Llama gratis al catorce trece. Amena.
Esto es muy fácil. Que cada vez que tengo que hacer una gestión me tengo que desplazar a verte.
ใช่
Pues yo me voy a la mutua. Vente a la Mutua y además en menos de seis minutos te bajamos el precio de cualquiera de tus seguros, sea cual sea. Llama al novecientos cinco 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 cinco.
อ้นก็ต้องขอตัวขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาทุกคน แต่ว่าอ้นจะกลับมาใหม่นะคะ โอเคนะคะ